สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมอยู่ๆอุตะก็กลับมาให้สุ่มนะผมก็ เกมนี้เนี่ยไม่มีคำว่า limited นะผมก็เหมือนเป็นการฉลอง 85 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะฮะ โอเค อุ๊ย โห มีการล็อกตู้กาชาด้วยนะผม บอกให้ไปสุ่ม step ก่อนผมถึงจะสุ่มตู้นี้ได้นะฮะ หมายความว่าไงครับเนี่ย <laughs> คนที่เพชรน้อยๆ อยากจะสุ่มแบบไม่เน้นสุ่มตู้ step แล้วก็มาสุ่มตู้นี้ตู้ธรรมดาเนี่ยคือไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีโอกาสแล้วใช่ไหม โอเค เหมือนอุตาจะการันตีที่ 1,500 เพชรนะผมมีแค่ 1,300 นะฮะ ก็จะสุ่มจนกว่าจะได้อุตะแหละฮะ คือมันโอกาสมันจะแบบเท่า EX เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม คือการันตีได้ 1,500 นะผม โอ้โหได้ตัว legend รายเดือน2ตัวเลยอ่ะ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่า แต่ว่า ตัวอุตะมันก็เก่งแหละ แต่คือแบบ โอ้โห 1,500 เลยนะ เก็บเพชรไว้ก่อนดีกว่าผมน่าจะดีที่สุดนะฮะ ก็มาดูผมสุ่มดีกว่านะครับผม โอเค โอ้โห มีแต่สีแดงทั้งนั้นเลยเนี่ย มีการเอามาล่อนะครับผม โอเค อุตะออกมาคือจบเลยนะผม เก็บเพชรไว้ต่อนะฮะ แต่ว่ามันจะออกหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะผม โอ้โห step ที่5แล้วนะผม สุ่มได้หลายๆรอบมากๆเลยนะผมตู้นี้ skip ไป ถามจริง <laughs> โอเค ออกมาแล้วนะผม1ตัวนะฮะใช้ไปกี่เพชรเองวะเนี่ย ประมาณ200กว่าเพชรมั้งเนี่ยได้มาแล้วนะผมอุตะ ยังไงดีคลิปมันสั้นไปสุ่มต่อแล้วกันนะผม โอ้โหถือว่าดวงดีมากๆเลยนะฮะหรือว่าอัตราการออกเขาปรับให้แบบออกง่ายไหมมันก็น่าจะ 0.2 กันหมดเลยเปล่า <laughs> โอเค สุ่มต่อผมสุ่มต่อ มาแล้วนะผม1ตัวนะผมว่าหลายๆคนน่าจะเก็บเพชรไว้แหละคือมันอีก1อาทิตย์เองนะผมตัวใหม่ก็จะมาแล้วนะฮะ ดีไม่ดีอาจจะเป็นซันจิอะไรแบบนี้ก็ได้นะผมโอ้โห อยู่จะมาสุ่มอุตะเนี่ยมันโหล่อเพชรมากๆเลยผมแต่ว่าแล้วตู้ตะมันก็น่าจะอยู่หลังจากไอ้ตู้ legend ใหม่เข้าด้วยนะผม น่าจะ ดองเพชรไว้ก่อนก็ไม่น่าจะเสียหายหรอกสำหรับคนที่อยากได้อุตะนะฮะรอดูไอ้ตู้ legend เดือนหน้าก่อนก็ได้นะผม โอเคนี่รอบที่2 step ที่4นะผมไป ยาวๆนะผมมันได้เร็วไปอ่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บอีกอะ ตัวที่2แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> คือมันออกง่ายหรือว่าอะไรวะ แล้ว70แล้วนะผม โอ้โห ออกเร็วไปหรือเปล่าไม่ได้ลุ้นอะไรเลย โอเคสงสัยเป็นแบบเพราะสูตร skip นะผม เนี่ยสุ่มปุ๊บ skip ปั๊บ โอเครอบที่3 step ที่1แล้วนะผม ใช้ไปกี่เพชรเองเนี่ยเกือบ500เพชรนะผม เอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะผมคลิปมันสั้นไปนะฮะอุตะออกเร็วเกิน โอ้โห อันนี้น่าลุ้นน่าลุ้นมาครบ32ธงทอง ถามจริง เวล80แล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอเค คือมัน <laughs> คืออยากจะให้คลิปจบไวๆว่างั้น โอเค ก็ นะ <laughs> เวล80เลยนะผม ใช้ไปกี่เพชรเองเนี่ยประมาณเกือบ500เกือบ600เพชรนะได้อุตะเวล80โอ้โหไป เราไปบัตรม่วงเลยนะครับผม ไป เก็บไปไว้ต่อผมไม่มีโอกาสที่จะไปสุ่มต่อแล้วนะผมพอแล้วผมแค่นี้ก็คือแบบคุ้มสุดๆแล้วนะ โอเค บัตรม่วงของ step แรกนะผมมาใช้6ใบนะฮะ สายโล่โอเค skip เลยมาเป็นลูฟี่นะผม อันต่อไปใช้8ใบนะผมการันตี4ดาวผมจะมาเป็นใครเอ่ย มาเป็น สายบัตรอุตะมาอีกสักตัวไป <laughs> คนอาจจะดวงดีขนาดนั้นโอเคสายโล่โอเครู้เรื่องครับผม โอ้โห โอเคผมคลิปสุ่มอุตะเนี่ยก็ประมาณนี้เลยผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะตู้อุตะเนี่ยมันก็อยู่หลายวันอยู่นะผมเรารอดูตู้ Legend เดือนหน้าเพื่อเป็นการช่วยในการตัดสินใจก่อนก็ได้ผมว่าตู้ Legend เดือนหน้าเนี่ยเป็นตัวอะไรนะฮะแล้วก็ค่อยเลือกอีกทีนึงนะผมว่าจะสุ่มตัวไหนนะผมโอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ